สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง
จะแล้วมั้ย
ในช่วง
จะวายมั้ย
แล้ววันนี้นะคะเราจะมา reaction behind the scene
ใช่ทุกคน
เรื่องอะไรเอ่ยพูดไป
แค่เพื่อนค่ะเพื่อนค่ะทุกคน
ก็คือของ EP 3 กับ EP 4 นั่นเอง
ใช
ก็แบบชื่อตอนเขาเขียนว่าวันแรกซีนแรกก็ต้องวิ่งแข่งกันหน่อย
่ อ่า
ก็คือของ EP ที่ 3เนี่ยเขาแบบว่าวิ่งแข่งกันนะที่บอกใครจะแข่งกับมึง กูไม่แข่งกับมึงหรอกนะ
อ๋อ
แล้วก็วิ่ง ไปเลยจ้ะ
ที่วิ่งขึ้นบันไดอ่ะนะ
อ่ะใช่ก็คือตอนนั้นนั่นแหละแล้วแบบอยากรู้กันว่าเบื้องหลังของ EP 3นะจะมีแบบ กันแค่ไหนหรือเปล่า
เออ
เพราะว่ามันก็ดูแบบมีดีต่อใจเหมือนกันใน EP ที่ 3ต่างๆ
ใช่
ไปค่ะเราไปเริ่มดูกันดีกว่านะคะ เริ่มแหละ
สวัสดีคน
สวัสดี ไม่ง่วง
พร้อมนะ นักแสดงพร้อมครับ
แล้วมันต้องแบบมีแบบชนกันด้วยอ่ะ
วันแรกซีนแรก
เข้าที่8ห้องก่อนครับ แล้วหันมา กูชนะ
ใครบอกว่ากูอยากแข่งกับมึงฮะ
แต่ถ้าอยากแก้มืออะ มาเคาะห้องเรียกได้นะ
ตัวกูได้เลย
แต่ถ้าคิดถึง ไม่ต้องเคาะ เข้ามาเลย อะไรอย่างนั้นครับ
พี่เอาเขินหนึ่ง
เฮ้ย No camera bro Bro you no camera
No สวัสดีครับ ไหว้
อ้าว
สวัสดีคนเขามาดูเยอะ
หน้าอมคือไม่ไหวแล้ว
หวัดไม่ดี สวัสดี
เอ้า
ครับได้
ทำไมเชื่อฟังอ่ะ
อะไรของเขาอ่ะ
ครับอันนี้
เขาเราแบบเปิดเหมือนกันนะ
คุณกำลังดู
เออ
เบื้องหลังแค่เพื่อนครับเพื่อนนะครับ Bad Buddy The Series กูดำเนินรายการอยู่
อันนี้มันคือพักเลย
อะไรวะ
มา ตัวนี้เป็นเรียกว่าเป็นคิวเปิดกล้อง
เอ้า
วันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นวันเปิดกล้อง
ทนได้ยังไงวะ
เออ
วันเปิดกล้องของแค่เพื่อนครับเพื่อน The Series นะครับ Bad Buddy The Series นะครับก็ถือว่าเป็นวันแรกซึ่งวันนี้จริงๆเราถ่ายที่เนี่ย 4 วันเพราะ
ช่วยด้วย เฮ้ย
ไม่หนูเรียบตกเตียงละ
ว่ามันเป็นการเซตห้องซึ่งถ้าเราเห็น ห้องก็คือเขาเซตไว้เพื่อถ่ายแบบถ่ายสองเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็วันนี้เนี่ยเป็นวันคิวแรกเป็นคิวของห้องพักนะครับแล้ว
เขาดื้อจังวะ
วัน
มืออยู่กัน
พรุ่งนี้เป็นวันห้องปาน
แขนเขียวยัง
โอ้ย
ห้องปานนะครับผมมาเลยถ่ายกันละ
ไปลอยมือหมดแล้วมั้ง
มาพร้อมทำงานที่เรารักกันเถอะเอ้ยมึงตอบบทแบบแค่เพื่อนอีกรอบนึง มึงเริ่ม
กูชนะ
เขาบอกกูอยากแข่งกับมึง
แล้วใครวิ่งตามกูจนหน้าซีดเป็นไก่แห้งเลยวะ
เรียกว่าเขากูเว้ย
มา
เอ้ยแล้วก็เรียกดิขอฉี่ ขอโทษแทนโอมด้วยครับโอมขอฉี่แป๊บนึงครับ ขอโทษแทนโอม
แจกไม่หมดเราก็ยังอดแจก
ขายลองห้อยอย่างเดียว
ไอ้เด็กนี่มันอยากขายว่าห้อยอย่างนี้ได้ไหม
ไม่มันมีประโยชน์ที่มันท้าวิ่งอยู่แล้วไม่หรอก็แบบอาจจะแบบ ไม่เดี๋ยวก็เดี๋ยว
ได้
ซีนก่อนหน้าก็แบบไอ้มึง
ได้
แข่งวิ่งกันป่ะแล้วก็ขึ้นเลยไง
แล้วดูเหมือนมันทะเลาะเหมือนเล่นกันจริงอะ
สภาพ
ตอนวิ่งให้แย่แย่แย่ อันนี้คือซ้อมเหรอ เอาห่าวตามกันเวอร์
พอแล้วบอกนะ
เอ้า
อะไรของเขาวะเหมือนเด็กสองคนอ่ะ
มันดีดอะเออ โหเหนื่อยนะเว้ยแค่วิ่งขึ้นอันนี้ก็คือเหนื่อยแล้วอะวิ่งหลายๆรอบอะ
เราต้องชนกันโน่นนี่นั่นอีกอ่ะ
เดี๋ยวพร้อม
ไป
เดี๋ยวพร้อมนะ นักแสดงพร้อมครับ
แล้วมันดุกดิกแบบ กลัวรองเท้าขาดเลยของโอม
จริง อุ้ยอุ้ย อุ้ย คือตก
นี่แหละ โอมขอบกว่านี้ ว่าพี่อะไร รักอะไร มันไม่สบายตัวที่จะพูดที่จะแบบเฮ้ยกูไม่อย่างนี้อะไรเงี้ยมันเลยใส่แล้วมันดูเหมือนมันตกใจมากๆอะไรเงี้ย
ง่วงนอน ฉากนี้น่ารักมาก
โอ้ยจากนี้เออแล้วดูหน้าแบบของปลาดิคือแบบ
น่าแบบ อย่างเงี้ย
อืม
โอเคครับ มากกว่านี้มันคือมันกวนตีนไอ้กวนตีนอะ กวนตีนแบบเยาะเย้ยมันหายไป อย่างนี้ครับเล่นเลย
แล้วน่าจะถนัดกันอยู่แล้วอะ
เออ
อุ้ย หอมแก้มหนึ่ง
นักแสดง
เอ้า
อะไรกันครับ
ยังไงอะ เกินไปมากเกินไปมาก
ได้ข่าวว่าต้องตีกันเหรอ
อุ้ยอุ้ย เอาอีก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 
ขนลุกแล้วจ้า
เอาอีก
อ๋อก็คือแปลนะคะทุกคนก็คือเราไปดูแต่ต่อไปกันได้เลยนะคะ
คืออันต่อไปคือของ EP ที่4คือเบื้องหลังแบบว่าโค้ชทาบทามผมติดทีมชาติแล้วนะก็คือเหมือนตอนซ้อมรักบี้นั่นเองมีแบบตอนแข่งรักบี้แล้วก็แบบมีไปซ้อมก่อนที่จะแบบถ่ายสิ่งด้วยอะไรเอ่ยใดๆเอ่ย
อ่า อื ม แล้วแบบก็หันนี้เป็นแฟนกันเลยปั๊บก็
อ่ะอยากรู้แล้วกันว่าจะมีซีนอะไรบ้างกุบกิบกุบกิบไปค่ะเริ่ม
เหนื่อยแล้วไม่สำออยเหนื่อยแล้ว
เหนื่อยแล้ว
แล้วคือสนามมันกว้างด้วยไงมันแบบโหต้องวิ่ง
เชื่อรอแล้วเหนื่อยอ่ะ
เฮ้ยคนนี้ผมยาวใช่ไหมนะ
หมันไส้มากตอนเนี้ย
ฉันพร้อม
ฉันพร้อม
อันนี้ถึงต้องทำแต้มยัง
ก็คือต้องฝึกแล้วก็ต้องรู้กติกาด้วยไง
ปึ๊บณนนท์ไม่เห็นแต่โอมเล่นอยู่ต่อ กอดกูจะแน่นเลยนะ
ทำไมถึงอยากได้เป็นกีฬารักบี้นะชอบความประชิดตัวความ tackle ความกอดความฟัดความเหวี่ยง
ชอบกางเกงขาสั้นมากๆบอกเขาไปเลย
โอเค
อ้าวถ่ายอยู่เหรอ
ถ่ายอยู่
ไม่พรุ่งนี้ภาวนาให้ถ่ายเก็บให้หมดอย่างเดียว ไม่ว่าฝนตกแดดออกน้ำแจ๊ะจะเปียกอะไรพื้นเห็นอะไรเราก็จะ
ลุย
ถ่าย
ไม่ใช่สนามจริงไงมันแบบ โอ้
กีฬา รักบี้นะครับรักบี้เนี่ยเป็นกีฬาที่ ถึงรู้ถึงคนประชิดกันอะไรอย่างเงี้ย skill ที่เรียนมาเมื่อวานโดยใช้เวลาการฝึกซ้อมอย่างยาวนานนะครับ 24 ชั่วโมง
จริงเหรอ24 ชั่วโมงเลยเหรอ
ผมบอกเลยว่าถ้าสมมติว่าซีนนี้ออกไปแล้วโค้ชรักบี้ได้ดูซีรีส์เรื่องนี้เรียกตัวผมติดทีมชาติเรียกตัวผมติดทีมชาติ
โอเค
อย่างผมติดทีมชาติได้ปะ
อะไรนะฮะได้เหรอครับ
ได้
กีฬาอะไรเป็นชาติกีฬา
รักบี้ผมติดได้เลย
จริงเหรอ
ได้ครับตอนนี้ครับติดได้ทุกคน
นี่เป็นไงล่ะ
ติดได้ทุกคน
อ๋อ
โอเคนี่แล้วก็ไป
อะไร
แต่ตัวดีไง
อะไร
ส่งอย่างเดียวดิส่งอย่างเดียวให้พักว่างเลย
นี่บอกว่าต้อง
ฉากตอนนี้แค่กูวิ่งเข้าไปกูก็ยากแล้ว
มา
เป็นถามแค่ฝั่งเด็ก
นี่3 ชั่วโมงอ่ะ
เหนื่อยอ่ะ โหซีนกีฬามันดูเหนื่อยนะเพราะแบบทุกอย่างมันแบบชุลมุนไปหมดเลยอ่ะ
เป็นไงครับวันนี้
สบายมากครับวันนี้
สบายของสำหรับเด็กอยู่แล้วแหละ
ไม่ร้อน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 เลยพี่
เอาจริง เอาจริง
มีน้ำไม่เป็นลิตรอ่ะพี่ไม่ร้อนเหรอ
ร้อน
เอออันเนี้ยไอคิว
ปึ้งฉันโปรไฟล์ดีแหละ กอดกูขนาดนี้อยากให้กูเป็นแฟน
อันเนี้ยแล้วพอได้คะแนนคนไหนเสียใจไอออมดูเลยนะ
จำได้ไหมในที่ซ้อมเมื่อวานนะ
จำได้ทุกอย่าง
เออ
ปักซีแล้ว เฮ้ยต่อครับ หล่อทั้งวัน แค่นี้ยอมได้
ทนได้แต่แค่นี้
ตรงนี้คือ
จะเป็นลมอยู่แล้ว
ไม่ดัง เลส
เฮ้ย
เขาเป็นอะไรของเขา
อะไรวะ
อะไรของ
โรนัลโดไง
แค่เพื่อนครับเพื่อนมั้งก็จะมีคำถามว่า ถ่ายเสร็จแล้ว มั้ง นะครับไม่รู้ว่ามีอะไรเพิ่มเติมหรือไม่
ถ้าเสร็จแล้วมั้งเท่ากับ
แต่เหมือนของผมมันจะหมดแล้วที่ซ้อมเมื่อวานที่แบบที่บล็อกกันว่าแบบ
เออ ว่าแต่ละคน
คราวนี้เข้านี่นั่นนี่นั่นเมื่อกี้โค้ชท้าทามผมแล้วนะให้ไปคัดตัว
เหรอ
โอเคโอเค
เหรอ
ให้แบบ
ทีมชาติเหรอ
โอเคเลยลูก
ให้เพิ่มกล้ามให้นิดนึงแล้วก็แบบฝึกให้มันแข็งแรงอย่างนี้หน่อย
โอเค
นั่นโค้ชบอกน่าสนใจ
โอเคเลย
โอเคเลย
โค้ชบอก ฝึกเลยไปเดี๋ยวแบบเรียกเข้าแคมป์
เขาเสียงดังอะไรกันวะ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
เหนื่อยแล้วเหนื่อยจริง
เหรอทั้งวัน
ไม่สำออยเหนื่อยแล้ว ถ้าจริงนะถ้าแบบไปสัมภาษณ์อะไรเงี้ยผมจะตอบเลยว่าซีนที่เหนื่อยที่สุดอะคือวันรักบี้เหนื่อยจริง
โหมันแบบมันวิ่งกีฬา
อยากให้ ทุก
แล้วดู
แล้วก็แบบ
คนที่มองว่าการถ่ายซีนกีฬามันง่ายอะครับมันง่ายจริงแต่มันเหนื่อยมาก
สนามดิ ใหญ่
ฝากด้วยครับแค่เพื่อนกับเพื่อนครับ
อ่ะก็จบไปแล้ว Behind the Scene ทั้งสองตอนนั่นเอง
อื ม ก็คือวิหารทั้งสองอันคือเหนื่อยทั้งสองอันเลยจ้า
จริงก็คือแบบว่ารวมอันที่เหนื่อยเลย
จริง
EP 3ก็คือวิ่งแข่งกันแล้วแบบตอนที่วิ่งขึ้นบันไดแค่นั้นอะคือแค่เซตนั้นต้องวิ่งหลายๆรอบหลายๆเทคก็คือเหนื่อยนะ
เออ จริงมันเหนื่อยนะ
สู้ตายเหมือนกันนะคือแบบว่าเหนื่อยนะเอาดีๆแล้วแบบต้องแบบเหมือนต้องทำอย่างเงี้ยคือวิ่งอยู่กับที่ก่อนที่จะแบบวิ่งขึ้นมาเพื่อให้มันแบบ
จริง มัน เออ ใช่เหมือนให้แบบวอร์มตัวเอออะไรแบบนี
เหมือนวิ่งมาจริงๆอะไรอย่างงี้ต่าง้
แล้วคือแบบมีการชนกันนู่นนี่นั่นด้วยมันก็แบบโอ้โหแล้วดูนะนนท์อ่ะ
ๆ แล้วการดึงนั่นนก็ตกบันไดดีนะมีคนจับอยู่
จริงคือแบบทุ่มทุนเวอร์ในการแบบแสดง
มากก็คือแบบทุกอย่างคือแบบเต็มที่มาก
ใช
แล้วก็แบบพอมาเป็นฉากรักบี้
่ อืมคือสนามมันกว้างมาก
คือแค่เล่นกีฬาโดยปกติแล้วอะก็คือใช้เวลาก็คือเหนื่อยแล้วแต่เนี้ยคือต้องถ่ายแบบ3
เอ อ
ชั่วโมง
จริงคือแบบเราวิ่งไปวิ่งมาทั้งสนามอะไม่ได้แบบแค่ครึ่งสนามนะทั้งสนามอะ
เพราะว่าเขาแบบซ้อมกันจริงจังเพื่อที่จะเล่นแบบจริงจังเพื่อให้มันถูกวิธีอะ
ใช
ไม่ได้แบบว่าเอ้ยแค่ถ่ายทำแล้วก็แบบไม่ต้องเล่นถูกวิธีก็ได้อะไรเงี้ยแต่เนี้ยคือแบบให้มันถูกวิธีเลยว่าเออจริงๆมันต้องเล่นแบบนี้นะเล่นอย่างนี้นะถึงถูกวิ่ธีอะไรต่างๆ
่ อื ม ใช เออ
แล้วมันจะต้องจำ dialogue อีกจำบทอีกว่าเอ้ยตรงไหนต้องซ้อมยังไงตรงนี้ต้องเล่นยังไงอะไรอย่างงี้ต่าง
อืม ใช่ คือแบบคนมันเหนื่อยมันก็แบบบางทีมันไม่ได้คิดอะไรอ่ะแบบ
ๆเออก็คือแบบวิ่งกันจนหน้าซีดปากซีดไปหมดแล้วอะ
เออ ก็คือเก่งมากแบบว่าทั้งวิ่งทั้งจำ
มาก็คือแบบต้องตบมือให้เลยว่าแบบเก่งมากคือแบบฉากแต่ละฉากเนาะมันแบบก็มาแรกด้วยความเหนื่อยเนาะกว่าจะได้แต่ละฉากมาเนาะแล้วก็แบบมีเบื้องหลังแบบ
จริง
กล้องอะไรเงี้ยแล้วมีซุบแก้มกันหนึ่ง
อืม อะไรเอออยู่ดีก็สุขแค่มันเป็น
ก็คือเชื่อแล้วว่าสองคนเนี้ยเป็นคนที่แบบ
อือ
skinship แบบติด
เออ
skinship ทั้งคู่จริงๆ
ใช
เอะอะก็คือหอมเอะอะคือกอด
่ แล้วคือแบบว่าสะกิดต้องตีต้องสะกิดต้องอะไรทุกอย่างอะเออ
เออแล้วฉากตอนแรกที่นอนอยู่ก่อนที่จะไปวิ่งอ่ะก็คือแบบโอมคือดื้อมาก
เออ จร
แล้วนอนิพูดโอมก็
ง
โดนฟาด
เออ แขนเขียวหมดแล้วมั้ง
จริงก็คือฉันสงสารมือลูกฉันก็คงจะเจ็บมือหมดแล้วที่ตีโอม
ต้องสงสารโอมค่ะ
ไม่ฉันสงสารลูกฉันเพราะลูกฉันน่าจะเจ็บมือพอสมควรที่ตีฟาดไปหลายครั้งขนาดนั้น
โอเค โอเคค่ะทุกคน
ก็นั่นแหละค่ะแบบใครไปดูเบื้องหลังนะคะก็อย่าลืมไปดูกันเนาะแบบเบื้องหลังก็คือเราจะได้รู้แบบซีนในแต่ละซีนเนี่ยมันได้มายังไงบ้างเนาะกว่าจะได้มาเป็นซีรีส์เรื่องหนึ่งต่างๆเนาะก็นั่นแหละค่ะใครไปดูก็อย่าลืมไปดูนะคะแล้วก็ฝากช่องเรานะคะช่อง
จะแล้วมั้ย
ในช่วง
จะวายมั้ย
แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เรานะคะที่สำคัญ
อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะทุกคน
วันนี้ไปแล้วนะคะ
บ๊ายบาย